สวัสดีครับ วันนี้ทาง Mindphp นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างตัววิดีโอแนวตั้งนะครับ ก็สำหรับในตัวของวิดีโอเป็นแนวตั้งเนี่ย ก็จะนิยมในใช้ในส่วนของตัว ไม่ว่าจะเป็น Reel ใน Facebook Reel ใน Facebook นะครับ หรือ TikTok นะครับ ในส่วนตรงนี้เราก็สามารถที่จะตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ และส่วนตัวของ Canva เนี่ยครับ มันก็จะมีตัว เทมเพลตที่เราเทมเพลตมีมาให้อยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะค้นหานะครับ เรา search หาได้เลยนะครับหรือจะไปในส่วนของตัวปุ่มวิดีโอตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะมีให้เราเลือก ตามเทมเพลตต่างๆเลยนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะมี Mobile Video นะครับ Facebook Video นะครับ แล้วก็ Instagram Reel นะครับ แล้วก็ตัว TikTok Video นะครับ ซึ่งวิดีโอแนวตั้งเนี่ยครับมันก็จะมีเทมเพลตแต่ละแบบนะครับ ซึ่งแต่ละแพลตฟอร์มมันก็มีอัตราส่วนที่ขนาดไม่เท่ากันนะครับ อย่างของ Facebook เนี่ยจะเป็น 1080 คูณ 1080 นะครับ ในส่วนของตัว ใน Reel นะครับ ก็จะเป็น 1080 คูณ 1920 พิกเซลนะครับ ของ TikTok ก็จะเหมือนกับตัว Reel นั่นเองนะครับ ซึ่ง เราก็จะนิยมการใช้ในส่วนของตัววิดีโอตรงนี้นะครับ เวลาที่เราลงวิดีโอทั้งแพลตฟอร์ม TikTok หรือ Reel นะครับหรือจะเป็น YouTube Short เนี่ยก็ใช้อัตราส่วนเท่านี้เหมือนกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตกดตรงนี้นะครับ create blank ขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ มันจะมีตัวเทมเพลตมาให้เราเลือกนะครับมันก็จะมีเทมเพลตที่เราคิดว่าใช้เหมาะอะไรอย่างเช่นตัวฟอนต์นะครับ สไตล์โทนของตัววิดีโอของเราจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ครับเราก็สามารถที่จะจิ้มเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ นำเทมเพลตของเขามาใช้นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการนำวิดีโอนะครับที่มีอยู่แล้วนะครับในไม่ว่าจะเป็นในช่อง YouTube นะครับเราต้องการแปลงมาให้มันเป็นในรูปแบบของมือถือนะครับ เราก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะครับ การใช้งานนะครับ ผมก็จะเริ่มต้นก็เอาทำการอัปโหลดวิดีโอขึ้นมาก่อนนะครับ อย่างเช่นผมต้องการ วิดีโอตัวนี้นะครับเราก็จัดให้มันอยู่ระหว่างกึ่งกลางของตัววิดีโอนั่นเองนะครับแล้วก็ขยายให้มันพอดีนะครับแล้วก็จัดอยู่กลางครับ ทีนี้นะครับส่วนต่อมาครับส่วนที่เราต้องทำเนี่ยครับมันก็ต้องทำในส่วนของตัว ด้านบนกับด้านล่างนะครับ ด้านบนตรงนี้เราอาจจะสร้างเป็นชื่อคลิปนะครับแล้วก็รายละเอียดของตัวการใส่นะครับ อันนี้ผมก็จะแนะนำให้ใช้ตัวของ Element นะครับเทมเพลตที่มีอยู่แล้วก็ได้นะครับ เป็นพื้นหลังนะครับ ก็สามารถที่ใช้งานได้เหมือนกัน วิดีโอเกี่ยวกับลอยกระทงนะครับ ผมก็อาจจะใช้รูปตัวรูปภาพพื้นหลังเป็นลอยกระทงขึ้นมานะครับ หมดนะครับ นี้ผมก็ทำเป็น title bar ตรงนี้ ตรงนี้เหมือนกัน สมมตินะครับ ตรงนี้ ถ้าเราทำภาพอย่างนี้มันอาจจะเบลอไปนะครับแล้วก็ทำให้มันเป็น มีลายน้ำนิดนึง นะครับ ด้านล่างจะเป็นสีขาวก็ได้นะครับ ตรงนี้ดีกว่า ก็จะแนะนำประมาณนี้นะครับเราก็ใส่ตัว title อาจจะเป็น ใส่แท็ก ใส่เทคลงไปนะครับอาจจะเป็นตั้งชื่อคลิปนะครับ นี้เราก็เปลี่ยนฟอนต์นะครับ มาเป็นสี เขียวแล้วกันนะครับ อาจจะมีคำบรรยายลงมานิดนึงนะครับ ก็อาจจะ หรือจะไม่ใส่นะครับนี่ก็อาจจะใส่ไปประมาณนี้นะครับลอยกระทงกันจ้า นะครับ ส่วนต่อมาครับก็เดี๋ยวเรา ดูไปเก็บข้อความลงมานะครับก็อาจจะใส่ข้อมูลติดต่อของเรานะครับ อย่างเช่น อาจจะใส่เพียงแค่สัญลักษณ์ก็ได้ครับ อาจจะใส่เป็นพวกช่อง TikTok เรา Canva มันก็จะมีตัวโลโก้ TikTok ให้เราอยู่นะครับ ลากเข้ามาใส่ได้เลย จะเป็นช่อง TikTok นะครับ ทีนี้นะครับถ้าภาพมันพื้นหลังเนี่ยมันกับข้อความมันไม่ตัดกันนะครับ เราก็อาจจะใส่ตัวลายของตัวนี้เข้าไปนะครับ เพื่อให้มันตัดกันได้นะครับ อาจจะใช้เป็นตัวสีขาว ก็ลากให้มัน ตัวใหญ่ๆ นะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แต่บางรูปก็สามารถที่จะใช้งานได้กับ เช่นกันนะครับ แต่ถ้าไม่มีแล้วเราก็สร้างขึ้นมาเองได้เลยนะครับอาจจะสร้างตัววงกลมขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ในสีขาว แล้วก็ ให้มันอยู่ในส่วนของตัวพื้นหลังตรงนี้ ครับแล้วก็ให้มันอยู่ตัว ด้านหลังของโลโก้ของเรา ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีช่อง YouTube ก็ใส่ YouTube ลงไป แล้วก็ปรับ สัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ก็ลักษณะก็การใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะ ใส่ข้อมูลลงไป นะครับ นี่อาจจะเป็นช่องของเราอาจจะเป็นช่องของเรา ครับอันนี้ก็แล้วแต่บริบทของตัวช่องเลยนะครับ ว่าจะใส่ด้านล่างเป็นประมาณไหน ในส่วนของตัว วิดีโอเนี่ยครับมันก็ยังสามารถที่จะกดตัดได้อยู่ครับ เราสามารถสปินแล้วก็เลือกช่วงที่จะตัดใช้งานนะครับ สมมติผมต้องการจะสปินช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็ ซูมเข้าไป ในส่วนของตัว Canva นะครับ ก็ การใช้งานเนี่ยถ้าวิดีโอมันยาวเกินไปเกินกว่า1นาทีนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องความการ delay นะครับ ก็แนะนำว่าวิดีโอที่ใช้ตัดในตัว Canva ก็จะแนะนำไม่ให้เกิน1นาทีนะครับ การซูมนะครับ ก็เราก็สามารถที่จะซูมได้เช่นกัน แต่ว่าจะเป็นการซูมแบบลักษณะ การลากอย่างนี้นะครับ แต่แน่นอนว่าเราจะต้องทำการ ให้ตัววิดีโออยู่ด้านหลังสุดนะครับ แล้วก็ให้ ตรงนี้มีภาพอะไรเป็นภาพ background ตรงนี้นะให้อยู่ให้มันบังในส่วนของตัว วิดีโอไว้นะครับ เวลาลากก็จะไม่ถูกสังเกตได้ง่ายนะครับ ว่า ตรงนี้มีเวลาลากมันก็จะไม่ชนกัน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จัด compose เรามาดูตัวอย่างกันครับ ก็เป็นการซูม เล็กๆน้อยๆนะครับ ทีนี้นะครับก็ถัดมานะครับ เมื่อเราตกแต่งอะไรเสร็จแล้วนะครับ ก็ เราสามารถที่จะมาใส่ตัวซาวประกอบได้นั่นเองนะครับ การใส่ซาวประกอบเนี่ยครับ มันก็จะต้องมีตัวของ Canva Pro ก่อนนะครับ ไปที่เรื่องของแอป แล้วก็ไป Audio ตรงนี้นะครับ ก็จะมีซาวให้เราเลือกใช้นั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะจับลากใส่ลงมา จับลงมาได้เลยนะครับ จับ Control Mix ได้หมดเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะได้วิดีโอสำหรับลง TikTok แล้วก็ในช่องของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวการ Export นะครับ การ Export เนี่ยครับก็จะต้องทำการไปกดไปที่คำว่าแชร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ กดไปที่ในส่วนของตัวดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Canva นะครับ มันก็จะ fix ไปอยู่ที่ขนาดที่ตามที่เราเลือก กำหนดมาเองเลยนะครับ เราสามารถที่จะโหลดไฟล์เฉพาะ MP4 วิดีโอเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะ ปรับคุณภาพได้นะครับ แต่สำหรับในส่วนของตัว Canva Pro นะครับ มันก็จะสามารถที่จะปรับคุณภาพของตัววิดีโอได้นั่นเองนะครับ ก็สามารถทำได้ เมื่อเรากดดาวน์โหลดนะครับถ้าเราต้องการ render ก็กดดาวน์โหลดเข้าไปนะครับ ตัววิดีโอก็จะ render มาให้นั่นเองนะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะนำตัววิดีโอตัวนี้ไปอัปโหลดในตัวของแอปต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Reel หรือว่าจะเป็นตัวของ TikTok นั่นเอง นี่ก็จะเป็นวิธีการแนะนำในการสร้างตัว วิดีโอ เป็นแนวตั้งนะครับสำหรับสร้างคอนเทนต์ในตัวของ ในโซเชียลมีเดียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ TikTok หรือว่าตัว Reel นะครับ นี่ก็จะเป็นการไกด์ คร่าวๆครับ เพื่อนๆสามารถที่จะนำไปใช้และปรับเปลี่ยนองค์ประกอบได้เลยนะครับ ในตัว Canva Canva ก็มีเครื่องมือให้มากมายนะครับสำหรับการตกแต่งตัวในตัววิดีโอของเรา ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ